ได้เลยสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุขคนเดิมอาจ้ะมื้อนี้สาวเจออกมานามาหาใส่เบ็ด เบ็ดปลาเบ็ดปลาคอปลาดุกพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าแดดจ้าจ้าแห้งหมอในการใส่เบ็ดค่ะพี่น้องเพราะว่ามันน่าสิกินเหยื่อแล้วพี่น้องเพราะว่าใส่ย่ามฝนนี่มันบ่ค่อยได้กินนะพี่น้องสาวเจถาใส่หลายมื้อแล้วแต่ก็บ่ได้ใส่เดือเพราะว่าค่าฝนตกพี่น้องมื้อนี้ก็เลยได้โอกาสมาใส่พี่น้องนี่เบ็ดก็บ่ได้หลายปานใดแล้วพี่น้องจ้ะประมาณฮอดบ่ประมาณสามสิบ สี่สิบ คันลังนี่แหละพี่น้องเนาะ เอาก็สิไปหาใส่แถวตามทุ่งนาพี่น้องแล้วก็ ถ้าเจียวคิดว่านาสินาสิมีเป็นปลาคอเนี่ยบ่แน่ใจแต่ปลาดุกนี่ต้องมีแน่ๆเพราะว่า เพราะว่าเฮากันซื้อปลาดุกมาปล่อยอยู่เนาะพี่น้องยานว่าปล่อยในหนอง เพราะว่าเวลาคนมันตกมัน มันก็น่าสิบืนลงแถวทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้อง เฮาก็เลยสิมาใส่เบิ่งพี่น้องก่อนอื่นเฮาก็สิไปหาขุดขี้กระเดือนก่อนเด้อพี่น้องไป หาแถวต้นไม้ ใหญ่ๆอันนี้แล้วขี้กระเดือนพี่น้องตามต้นไม้ ถ้าเจียวนะพูดไปนั้น ก่อนเลย คนเขาก็เริ่มใส่กันเยอะแล้วพี่น้องส่วนขี้กระเดือนแล้วนี่พี่น้อง ถ้าว่าเบ็ดนั่นนั้นถ้าว่าใส่เบ็ดเบ็ดปลาในขี้กระเดือนนี่ก็ได้พี่น้องถ้าว่าใส่เบ็ดกบมันต้องเบ็ดขี้ขอดพี่น้อง หลายพอเขาก็ใส่ไปก่อนนะพี่น้องหลายคนใส่นะแต่ว่าสาวเจียวก็หาก็ได้มาใส่นี่แหละ บอลมันอืดอืดคืออย่างไร ใช่ว่าหาอย่างบอลหาอย่างก็หาเขาได้นี่ นี่นี่โอ้หลายอยู่ อืมนี่ ไอ้ขาด เอาเลยพี่น้อง นี่พี่น้องขี่กระเดือนโอ้ยปุระยานในพี่น้องเลยแต่คือหน้าตามันท่าทางคือเป็นตะยานแห้งเลยพี่น้องบาดพี่น้องเอิ้นว่าขี่กระเดือนคือกันมาเนาะ หลายคนอาจสิบ่เข้าใจแล้วก็แยกหมอพี่น้องขี้ขอดมันเป็นจังไดมันบอกคือขี่กระเดือนนั่นมันตายแล้วพี่น้อง คือถ้าเจ้าสิอธิบายให้ฟังว่าขี้ขอดนี่มันก็เป็นแบบคือขี่กระเดือนนะพี่น้องแต่ว่าโตมันสิขอดค่ะกันเวลาเฮาไปสูนมันเนาะส่วนขี่กระเดือนนี่ นี่มันก็สิเป็นโตตรงๆแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย เนาะเข้าใจกันเนาะพี่น้อง ประมาณเท่านี้แหละพี่น้องเลย นี่ฮะสิกูดแล้วก็ไปใส่แล้วจ้ะไป ไปก็เลยพี่น้องเตรียมพร้อมเลย เพราะว่าแดดแห้งแห้งค่ะก็เลยพี่น้อง เป็น แดดแห้งแต่ว่าเป็นตาแบบสิพาคนพักเลย เดี๋ยวเราสิใส่ได้บัดท้ายพี่น้องสวนมันเลย น้ำแดงแห้งเลยพี่น้องน้ำน้องนี่บ่เป็นตะหงเลย แต่ว่าปิ้งหลายหลายเลยน้องเลยพี่น้อง ปลาก็หลายอยู่ได้พี่น้องแต่บ่ฮู้ว่ามันเบิดนี้เบิดหรือยังพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ปล่อยไปหลายทงค่ะกันแน่นะพี่น้องเป็นสิบกว่าทงหัว แต่ปีนี้สาวเจียวยังบ่ได้กินปลาน้องพี่น้องปกติช่วง ช่วงดำหน้าช่วงหลังดำหน้านี่สาวเจียวสิได้แบบตึกปลาอะไร ตึกปลาน้องแหละแต่ว่าปีนี้เงียบคิดเลย มันเฮาก็สิใส่ไปอันนี้เป็นเบ็ดตรงเด้อพี่น้องบ่แม่นเบ็ดคดเนาะ ฝนมันก็หากระตกมาบ่กี่มือเองพี่น้องน้ำก็เลยยังหลายอยู่ สเจ็บก็สิใส่ ไฮนี่ใส่ซองซองลังพี่น้องไกลๆกันคนละไฮกันเลย มันขาดแฮะ หกเธอได้ขนาดเลยพี่น้อง ไปไปต่อ ถือแหละห้องปีพี่น้อง ลงมาใส่เบ็ดกบแล้วท่านเราใส่สับแต่ว่าเห็นเขาใส่ก็ได้นะก็ได้อยู่ได้พี่น้องโตมันใหญ่นะชัดเจนยังบ่ได้ใส่ยักเถื่อจ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาใส่เบ็ดปลาพี่น้องครั้งต่อไปเราจะไปใส่เบ็ดกบ ใส่บนห่วงขาวเนี่ยพี่น้อง โอ้ยนี่คือสูงมากเลยเนาะพี่น้องเบ็ดปลาแล้วก็คือเบ็ดกบเฮ็ดสูงบ่ได้พี่น้อง <laughs> ก็ต้องเอาคุ้งน้ำเลย พี่น้องเมื่อกี้ได้ยินเสียงปลานั้นบอดขึ้นมาเมื่อกี้นี่ โตนั้นก็สิใหญ่ค่ะดังจ้อมบักใหญ่ค่ะอันนั้นกลางนะพี่น้อง ให้ใหญ่แบบนี้มีปลาลายเลยพี่น้องเอ้ย แค่มีน้ำลาย จะซับหลังพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเลาะใส่แต่ให้หน้าทั่ววันเลยเนาะ ซับ สาวเจวสิมาใส่กับสาวหนาที่เพิ่นบ่มาพี่น้องเลือกการเดียวสุดท้ายพี่น้องเลย ป้าปันนี้ขี้กระเดือนบ่เลยพี่น้องเลยเดี๋ยวเฮามาทายามอีกประมาณจากสองสามชั่วโมงผ่านไปแล้วพี่น้องขอให้เฮาใส่เฮิงกว่านี้ก่อนเนาะไป เฮาก็สิพยายามเบ็ดก่อนเด้อพี่น้องหลังจากที่ผ่านมาประมาณสองหรือสามชั่วโมงแต่ว่าก็ยังแดดจ้าอยู่พี่น้องเอ้ยแดดก็ได้ขนาดใกล้สิค้าก็ยังแบบ บ่บดจักเถื่อพี่น้อง ถือของบักใหญ่นะพี่น้องคิดว่าเฮาคงสิได้ขอ พอมายังไงพี่น้อง ว่าประมาณ อืมพี่น้อง บ่ถือเด้อนี่ บ่ถือพี่น้องแต่ว่า เกี้ยง ปลากินบ่รู้พี่น้องหรือว่ายังกินเนาะ บ่ถือจำดังนี่แถมเกี้ยงอีก ยามขึ้นไปเลยพี่น้องเพราะว่าถ้าเจียวเอานั่นเอามาเป็นตัวบอลเลย อันนี้ก็บ่ถือเด้อพี่น้องโอ้ ให้สิสิบถิ่มก็ได้ก่อนท่านพี่ ถ้าเจียวบ่ได้ไปใส่ต่อแล้วบ่เพราะว่าเฮาบ่ได้มายามอีกตอนแรกเนาะใส่ ยามแค่รอบนี้ก็สิเมื่อเลยพี่น้อง พี่น้อง ปลาปลา พี่น้องนี่ก็คนยังไง เนี่ย โอ้ โอ้ โอ้ถือเลยพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง อืมมาบอกกันอ่ะ อืมพี่น้องเอ้ยโอ้ ได้เลย ได้แล้วตัวนึงพี่น้องโอ้ยมันมีเฮียจะเจียวเจียวจากไหนนี่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องปลดเอาก็ดีกว่าพี่น้อง อ่าถ้าเป็นปลาดุกเนี่ยย่านแต่เงียงมันปักมันมือค่ะพี่น้องถ้าเป็นปลาคอไข่แน่ ไอ้บันไดได้พี่น้องเอ้ยนี่ค่ะ หมานเฉย อันนี้คือเงียบค่ะแค่เนาะ โอ้หลอนก็เก่าอันนี้ก็ได้ด้านนี้ก็หลอน แต่ว่าป่าที่เขาเห็นว่ามันบวชมาจากพี่น้องมันกิน เพราะเจียวยามมาแถวนั้นบ่มีทำบ่ได้จักดีพี่น้องมันหลอนบ่หลอนกะยังมันก็บ่กินพี่น้องบ่ถือซ้ำเนาะ ยามเบิ่งอันนี้ก่อน ที่นี่ ทางกวนเพื่อนๆมาแต่เฮิงเนี่ยสะเจียวบ่งอลงมันถึงเดี๋ยว โอ้นี่ นี่ โอ้ยถูกใช่พี่น้อง โอ้ยโอ้ยตัวใหญ่บ่ไหน โอ้ย มันเป็นปลาดุกเขาปล่อยว่ะพี่น้องนี่มันคือมีแต่ปลาดุกแท้ มันเป็นน้ำพี่น้องปลาดุกปล่อยกันในได้เฮาก็ปล่อยแล้วก็มาหากินอยู่แล้วเนาะ อ่า ก็เสียยันเงียมเด้ ย่านย่านได้พี่น้องปลาดุกในเงียงมันค่ะ ย่านปลาหงาด้วยพี่น้อง แม่นว่าบ้านทางนี้บ่แม่นพี่เอามาใส่นะพี่ลงได้ได้พี่น้องเลยไปซ่านะให้นี่เป็นหอตัดพี่น้องท้องไห้นี่แต่ว่าจะเป็นยังพี่น้องเลยให้ตัดนะกะ มันเรื่องเรื่องปลาหนองเรื่องคือมันสิตายเนี่ยพี่น้องบ่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากหยังพี่น้องร้ายให้แต่ว่าเขาตัดไปแล้วมันเรื่อง โอ้ยเหลือบ่หลายเลยได้พี่น้องขอให้ถึงเถิด ขอได้ปลาดุกโตใหญ่ๆเฮ้ยมันคือเกี่ยวพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่หนึ่งอือ อ๋อติโต โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้สิรุดสิรุดสิรุดโอ้ ตัวบอกจังนี้นะพี่น้อง ถือก็รีบแบบนี้นะ เอาหลอนซ้ำ ใช้ปลากินปลาให้น้องแล้วกิน สรุปแล้วก็ ใส่มากอะไรอยู่สามโตพี่น้องโอ้แต่ว่าโชคดีเนี่ยได้ปลาโตจนร่างสุดท้ายปลาโตบักใหญ่นะพี่น้องเลย พี่น้องหลังจากที่ดังไฟเรียบร้อยนะคะถือมาปิ้งปลาดุกกินไปกินแรงนะพี่น้องตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะพี่น้องแต่ค่ำแล้ว เบิ่งได้ไหมพี่น้อง ไม่ปิ้งปลาซาจิวบ่คือไผเลยพี่น้องเขาก็บ่อยากคือไผนะพี่น้องเนาะถ้าต้องเอาแตกต่างคนอื่นพี่น้องเลย นี่คือไม้ปิ้งปลาซาจิวพี่น้อง เอาแบบปิ้งเธอเดียวนี่คือแบบได้หลายรอบถึงใจพี่น้องเฮ็ดเธอเดียวได้ปิ้งหลายรอบตกใจเด้อพี่น้องไม่เสียปลาซาจิว เรียบร้อยพี่น้องที่เขาจะมาขัวปลากัน สาวเจียวเชียวตัวใหญ่ๆนี่แหละ เอาพอตัวสุดท้ายมันใหญ่ โอ้ยเอา มาเอาตัวนี้ เพราะว่าตัวใหญ่เนี่ยคืออยากตายเลยนะพี่น้องมันคือสีนั่นแล้ว โอ้โอ้โอ้ เอาชิโห้ยเกลือเป็นนอกกันพี่น้อง เป็นว่าทวนแล้วเขาคอยไปอย่าง ลำบากได้พี่น้องเอ้ยอย่าหาเห็ดคือชาเจียวเลยพี่น้องให้ชาเจียวเห็ดคนเดียวก็พอแหละ มันอยู่สูง อยู่ได้พี่น้องปีกปลาชาเจียวเห็ดคักวะ ใหม่แบบเพื่อโลกเพื่อซานแน่พี่น้องเอ้ย คนอื่นไปต้องเฮ็ดเด้อพี่น้องใหม่อย่างนี้ไม่ย่างใช่ชาเจียวเห็ดเพื่อแล้ว แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ นี่ หอมค่ะพี่น้องว่าปิ้งปลาหน้าปิ้งปลาดุกหน้าเฮาพี่น้องบอกได้เลยว่าสุดยอดครับ ไปพี่น้องแล้วเรียบร้อยแล้วเบิ่งนี้พี่น้องโอ้ยนั่นไป ห้ามกันพี่น้อง <laughs> มาเด้อพี่น้องมากินปิ้งปลากับสาวลาว อยู่กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง อย่าทั่วไอ้นั่นอย่าตกใจกับใหม่นั่นปิ้งเขาเด้อพี่น้อง <laughs> เบิ่งพี่น้องนะกินหอมหอมผักเลย ยิบไปกินอดใจบ่ไหวพี่น้อง กินมาก่อน อืมหอม นัวเลยฟัง ช่วงนี้เขากำลังใส่เบ็ดปลากันพี่น้องล่าอยู่แต่ว่ายังบ่มีเลยไผในคอยใส่เบ็ดกบแต่พี่น้องส่วน ว่าฝนมันก็ยังตกอยู่เนื่ออีกบ่เฮิงฝนตกแบบ ลิ้นติดต่อกันเฮาก็สิได้ใส่นั่น ปลานั่นปลาตอนพี่น้องเอ้ยเช้าเจียวก็สิ พอยามนะเช้าเจียวก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วไปพาพาไปใส่ตอนนำกันนะพี่น้องเนาะแต่ว่ายามนี่ก็ยังตาลาเฮ็ดต่อพี่น้องแต่ว่าเขากำลังเตรียมตอนเตรียมกันอยู่แม่เช้าเจียวเพิ่นก็กำลังยิบอยู่พี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นก็สิสิได้ยามตอนพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ชาวเจียวก็สิเมื่อกันเด้อพี่น้องว่ามันค่ำแล้วเนาะหยาดฝนตกห้ามหัวบัดนี้พี่น้องมันออกมืดครึมก็ฝนสิตกละ ลาไปกับปิ่งปลาดุกเฮาพี่พี่น้องปะ กระเพราให้พี่น้องก็ติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจสาวเจียวเด้อจ้าสวัสดีสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย